สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงค์เก่านะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มารีวิวเหรียญชนิดราคาสิบ บาท ของปีท้ายๆนะครับซึ่งพี่น้องหลายๆท่านก็มีการเก็บสะสมและบางท่านก็ มีคำถามสอบถามเข้ามาทางช่องของเรานะครับว่าเหรียญทั้งสองปีพศนี้มีราคาหรือเปล่า วันนี้เราก็จะมารีวิวนำข้อมูลต่างๆ เอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา ก็ฝากให้พี่น้องทุกๆท่านรับข้อมูลกันในคลิปนะครับ เหรียญ สิบ บาท นะครับซึ่งเป็นเหรียญเป็นเหรียญสิบ บาทรุ่นเก่านั่นเอง ก็จะมีลักษณะเด่นของเขานะครับที่มีความสวยงามไปคนละแบบกับเหรียญชนิดราคาสิบ บาทรุ่นใหม่นะครับซึ่งรุ่นเก่านี้ก็จะเป็นพระบรมรูปเป็นลักษณะพระเศียรเล็ก นะครับ และ หลายๆปีพศของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งเป็นแบบสิบ บาทพระเศียรเล็กที่ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากและมีราคาสูงการซื้อขายในตลาดนักสะสมทั่วไปนั้นก็มีความต้องการค่อนข้างที่จะมากในช่วงนี้เนื่องจากว่ามีพี่น้องหลายๆท่าน หันมาเก็บสะสมเหรียญกระสาบไทยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ฝากทุกๆท่าน ถามตัวเองนะครับว่าเราสะสมเพื่ออะไรจะเดินได้ถูกทางนั่นเอง ซึ่งเหรียญชนิดราคาสิบ บาทเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะครับเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญสิบ บาทภาพประธานด้านหน้า เป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดช และ รัชกาลที่เก้านะครับนี่ก็คือ ด้านหน้าซึ่งจะมีลักษณะ ถือได้ว่าสมบูรณ์นะครับอ่าก็จะการปั๊มเบี้ยวปั๊มอะไรค่อนข้างที่จะน้อยอ่าก็ ดูได้จากขอบของทองเหลือง นะครับขอบของทองเหลืองด้านในก็ยัง ขึ้นครบและก็สมบูรณ์นะครับส่วนวงขอบ เป็นเฟืองสลับเรียบ ภาพประธานด้านหลัง นะครับภาพประธานด้านหลังนั้นก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวรารามนั่นเอง นะครับ ภายในวงขอบเหรียญระบุ ประเทศไทย อักษรเบล และปีพุทธศักราชที่จัดทำว่าพศ สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบหก นะครับ ปี สี่สิบหก นะครับ ไม่ใช่ สี่สิบหก เหรียญ ห้า บาทนะครับ อันนี้เป็น สี่สิบหก เหรียญ สิบ บาท ด้านล่างก็จะระบุราคา สิบ บาท ซึ่งเป็นตัวเลขไทยและฮินดูอาราบิก โดยคั่นกลางด้วยคำว่าบาทนะครับ นี่ก็คือ ลวดลายด้านหลังของเหรียญนะครับ พี่น้องหากจะเก็บสะสมก็หาในสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะครับ เก็บสะสมวันข้างหน้าอาจเป็นราคาให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั้น คงจะไม่มีให้เราได้เก็บสะสม อีกต่อไปนะครับ อาจจะ หมดไปในระบบการหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเหรียญชนิดราคา สิบ บาท ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ยอดการผลิตของเขา สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ นั่นก็คือยอดการผลิต ส่วน ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเหรียญนะครับ นั่นก็คือราคา ยู เอ็น ซี นะครับ ราคา ยู เอ็น ซี เราไปเหรียญที่สองก่อนแล้วเรามาสรุปกันนะครับ เหรียญที่สองนี้ด้านหน้า ก็จะเหมือนกันนะครับ ระบุ เหมือนกัน และส่วนที่จะแตกต่างก็คือท่านจะเห็นได้ว่า ขอบทองเหลืองกับขอบนิกเกิลนะครับ ของปีพศสี่หกนี้ถือได้ว่าสมบูรณ์นะครับ อ่า ทำไมถึงบอกว่าสมบูรณ์ ท่านดูขอบทองเหลืองนะครับ เขาจะไม่เว้าไม่แหว่ง นะครับ ก็คงจะ แตกต่างกันที่ยอดการผลิตหรือเปล่านะครับ เราไปดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ วงขอบเหมือนกัน ด้านหลัง ก็จะแตกต่างกันที่ปีพศที่จะทำเหรียญรุ่นนี้นะครับ ปีพศนี้พี่น้องลุงป้าน้าอานั้นสอบถามมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เมื่อสักครู่ปี สี่หก นะครับ อันนี้เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่ง ยอดการผลิตของเขาเยอะมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับ ปี สี่หก นะครับ ปี สี่หก นั้น สี่สิบเก้า ล้านเศษๆ ส่วนปี สี่เก้า นั้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพัน เหรียญนะครับ นั่นคือยอดการผลิตนะครับ ซึ่ง ถือได้ว่าแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะ ปี สี่เก้า นะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ หกสิบ บาทนะครับ ส่วนปี สี่หก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะครับ นั่นก็คือ ยู เอ็น ซี ทั้งสองปีพศนะครับ ส่วนการซื้อขายใน ตลาดนักสะสมนะครับทั้งสองปีพศถ้าเป็นเหรียญที่เป็นปกติก็มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าจะสะสมก็ขอให้เก็บสะสมในสภาพเหรียญที่สมบูรณ์หน่อยนะครับ สมบูรณ์และก็ลวดลายนั้นยังคงสวยและก็ครบชัดเจนนั่นเองนะครับวันข้างหน้าก็ไม่แน่เหรียญ ห้าสิบหกสิบ บาทอาจจะเป็นเหรียญราคา หนึ่งพัน สองพัน บาทก็เป็นได้นะครับ สำหรับเหรียญ ที่มีการผลิตที่เยอะและการประเมินที่ต่ำนะครับ ก็น่าเก็บสะสมทุกรุ่นทุกปีพศนะครับสำหรับคนที่มีใจรักในการสะสมนะครับสำหรับคนที่ มีใจรักเพียงชั่ววูบนะครับไปตามกระแสนั้นก็คงจะมองเห็นเป็นเพียงเศษเงินนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ ตัวใครตัวมันความคิดของใครของมันนะครับร้อยพ่อพันแม่ก็คงจะมีความรักความชอบไม่เหมือนกันนะครับเอาละนะครับสำหรับคลิปนี้ กาก้าพารวยก็คงจะมี ข้อมูลเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ